สวัสดีครับเพื่อน วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาแนะนำก็คือที่ จับโทรศัพท์ของ SW-MOTECH หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า SW-MOTECH เนี่ยครับ อันนี้นะ นี่ นะครับ ผมได้มาจากร้าน Panda Rider นะครับผม เดี๋ยวมาเปิดกล่องด้วยกันเลยครับ ถุงแรกนะครับที่เปิดมาแล้วก็จะเป็น ตัวจับแฮนด์บาร์นะครับ ตัวนี้ มียางรองข้างใน กันแฮนด์เป็นรอยนะครับ ถุงที่2นะครับ เดี๋ยวผมใช้คัตเตอร์ก่อนแล้วกัน ถุงที่2นะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ ตัวนี้ นะครับที่ให้มาในชุดนี่ นะครับ แล้วก็ชุดน็อตต่างๆ นะครับ ถุงหนึ่งนะครับ ขออนุญาต อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นตัวที่ยึดกับ กระจกมองข้าง นะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็น ชุดน็อต ต่างๆเอาไว้ยึดนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะถนัด ยึดตรงไหนนะครับ โอ้อุปกรณ์เยอะจริงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อ นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาเลยก็คือ ตัวนี้ครับ ที่เอาไว้ยึดกับแป้นตัวนี้นะฮะ ครับ อันนี้ เขาก็เคลมว่า ยึดได้กับเกือบทุกรุ่นนะครับเกือบทุกรุ่น นะครับเพราะว่ายางตัวเนี้ย นะครับมันสามารถยืดหยุ่นได้ยืดได้ นะครับใหม่ๆมันอาจจะ แน่นนิดนึงนะครับใช้ไปมันก็คงจะเข้าที่ของเขา นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะลองไปติดตั้งให้ดูที่ตัวรถนะครับ